วิ่งช้าๆหน่อย ช้าๆหน่อยวิ่งช้าๆหน่อยสิวิ่งช้าๆ
คุณ
ฉันแค่อยากบอกว่า ให้ฉัน พยุงคุณไหมคะ
ไม่ต้อง ครูสั่งคุณไม่ไปเหรอ
อ๋อไปแล้วค่ะไปแล้ว ครูซูคะ คุณเรียกฉันว่าเสี่ยวซางก็ได้ค่ะตอนนี้ฉันยังไม่ใช่ครู
ทางขวาคือห้องผอ.นะ
ขอบคุณค่ะ ครูซูคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
อ้าว ครูซู เมื่อวานนี้ครูเจิ้งโพสต์ลงใน WeChat Moment บอกว่าอยู่ในห้องคลอดเตรียมคลอดแล้ว คาดว่าวันนี้น่าจะคลอดแล้วครับ
เร็วจังครับ
นี่ยังเร็วอีกเหรอ คุณช่วยสอนแทนเธอเดือนกว่าแล้วนะ
ครูหลี
ครับ ผู้อำนวยการวัง
อ๋อผมขอแนะนำหน่อยนะ ท่านนี้คือครูหลี
ค่ะ
ส่วนนี้คือซางอูเยียน ครูฝึกสอนคนใหม่ของเรา
อ๋อ
หลังจากนี้คุณก็ตามครูหลีช่วยเรื่องงานในห้อง
ค่ะ ครูหลี่สวัสดีค่ะจากนี้คงต้องรบกวนคุณเยอะเลยค่ะ
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะครับ ทุกปีสิ่งที่ผมรอน่ะคือการเป็นครูฝึกนี่แหละครับ แบบนี้ทำให้ผมสบายขึ้นเยอะเลย
<laughs>
<laughs>
แบบนี้นะ
ค่ะ
โรงเรียนของพวกเราเน่ะครูฝึกสอนกับครูสอนแทนน่ะทุกคนอยู่ในห้องทำงานเดียวกัน คุณก็นั่งข้างๆครูซูก็แล้วกัน
ค่ะได้ค่ะ
ครูซู เธอน่ะชื่อซางอูเยียน ผมจัดการให้เธอนั่งข้างๆคุณก็แล้วกัน ท่านนี้คือซูเนียนชินครูซู
ครูซูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูซูเน่ะคือครูอักษรเบรล คุณนั่งอยู่ข้างๆเขาก็ดูแลซึ่งกันและกันนะ
ครูซูหลังจากนี้ทุกวันพฤหัสกับวันศุกร์ฉันจะมาฝึกสอนช่วยชี้แนะด้วยนะคะ
ไม่กล้าหรอกครับ ผมมีธุระขอตัวนะ
อ่ะ
อ๋ออูเยียนเธออยากย้ายออกไปอยู่กับฉันไหมฉันไปดูบ้านมาแล้วฉันน่ะกลับมาช้าตลอดเวลาเคอร์ฟิวของหอมันน่ารำคาญออกไปอยู่ข้างนอกยังสงบกว่าเธออยากไปด้วยกันไหม
ได้เลย ถึงเวลาก็บอกลู่ๆหน่อยแล้วกันนะ
อืม
ฉันมีอะไรจะบอกแหละ เธอยังจำคนตาบอดที่ฉันเคยเล่าให้เธอฟังได้มะ นึกไม่ถึงเลยว่าวันนี้จะเจอเขาที่โรงเรียนพิเศษด้วย
เทพบุตรแวบแรกนั่นน่ะเหรอ
ใช่ เขาเป็นครูอักษรเบลที่นั่น อีกทั้งวันนี้ฉันยังรู้จักชื่อเขาด้วยนะ ชื่อว่าซูเนียนชิน
เนียนชิน
ฉันค้นมาแล้ว เธอดูสิ
ผ้าห่มนี่แค่ดูก็รู้แล้วว่าตอนเด็กๆบ้านจนไม่มีผ้าห่ม
แล้วถ้าเกิดตั้งชื่อนี้ไว้ก่อนเกิดแล้วล่ะ
ถ้างั้นก่อนที่จะแต่งงานกันพ่อกับแม่เขาจนมาก พ่อแม่คนจีนน่ะมักจะชอบเอาความหวังใส่ไว้ในชื่อของลูก
ฮะ นับถือเธอเลยจริงๆ ซูเนียนชิน เนียนชิน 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 ซูเนียนชิน
อูเยียน รีบเช็ดปากเร็วน้ำลายไหลแล้ว
นี่ฉันจะบอกให้นะ เขายังจำเสียงของฉันได้ด้วย แค่แป๊บเดียวเขาก็นึกขึ้นได้แล้วว่าพวกเราเคยเจอกันที่สถานีวิทยุ เธอว่าจะเป็นเพราะเสียงของฉันเป็นที่น่าจดจำมากเลยใช่หรือเปล่า <laughs> แต่ว่า2 วันนี้ที่ฉันเจอเขารู้สึกว่านิสัยของเขาไม่ค่อยดีเลย ค่อนข้างเย็นชา ท่าทางเหมือนตัดขาดปฏิเสธคน แต่ว่าเขาอ่อนโยนกับพวกนักเรียนมากๆเลย เธอว่า เขาจะเข้าใจผิดคิดว่าฉันเป็น stalker หรือเปล่า ทุกครั้งที่เจอกันก็เพราะบังเอิญ พรหมลิขิตแบบนี้จะอธิบายกับเขายังไงดีนะ
เธอก็บอกเขาไปสิว่าเป็นเวรกรรมเขาหนีไม่พ้นหรอก
เกลียดที่สุดเลย เวรกรรม นั่นคือพรหมลิขิตนะ <laughs>